ใช่กว่าครับ
บ้านบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านบัววัดแถวมาอุบล
ครับ อันนี้เป็นพ่อ
เป็นพ่อครับ
อ
พ่อผืมนี่
มครับ อายุเท่าใดก็ครับพ่อ
เก้าสิบปีมันหมด
เก้าสิบปีเพิ่นก็เสีย
อืม มันเสีย
อืม ครับ หน้าตาคือจังพระเอกหนังเนาะครับเนาะ
โอ้ยเขียนตะกี้
ครับ อืม คุณพ่อคุณ
พ่อคุณพ่อสิงห์สิเรา
อืมคุณพ่อสิงห์เนาะครับเนาะ
สิงห์พนอมาตย์
อืมผู้นี้บอกมาเขาฝันดี
เออนี่ล่ะมาไปขอนเพิ่นนี่
ๆ ครับ อืมเพิ่นมาบอกเรียกบอกโชคบอกลาภอยู่ตลอด
บอกโชคบอกลาภถ้าคันเพิ่นมาหาน่ะแม่นโลด
ถ้าเพิ่นมาหาน่ะแม่นเลย
อืม
วันนี้ก็มาหาคือเก่า
อืมหาเรา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ เมื่อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาตามหาตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภที่จังหวัดอุบลนะครับเมื่อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่อสมชายคนฝันแม่นนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณพ่อสมชายเพิ่นจะฝันแบบใดนะครับให้ไปตีความฝันนำกันเด้อครับเด้อ ให้ไปตีความฝันกับคุณพ่อสมชายนำกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ครับท่านผู้ชมไปตีความฝันกับคุณพ่อสมชายนำกันเด้อครับเด้อทงนะครับและ
วันนี้ก็นำทีมโดยบ่าวแอมเลาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทองมีสามดาวนะครับขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวแอม
แม่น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 ครับแม่นแม่น
ทองมีนะครับ
มามามาเบิงมาเบิงครับ มาชมด้วยกันครับ
ครับ
แม่นแม่นคุณพ่อสมชายครับ
ครับ เป็นเด็กความฝัน
ครับ
อืมคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพ่อสมชายสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
สัวัสดีค่ะ
บ ครับ ครับ
ครับ
เอ่อเจตังครับ คุณพี่บุญธรรมนำโชคเป็นคนสัมภาษณ์เนาะครับ เอฟซี
ครับครับครับ
ครับผม ครับ
ทำสัมผัสคุณพ่อนะ
ก็ได้เดินทางมาหาคุณพ่อนะครับก็ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อเป็นฝันแม่นฝัน ฝันดีนะครับ สำหรับงวดนี้แล้วคุณพ่อคุณพ่อฝันหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ก็ฝันไปลอยน้ำ
ครับ
ครับผม
น้ำหลายหลายไปลอยน้ำไปใส่ใส่ด่างใส่เบ็ดจังซี่ล่ะ
ครับ
เอ๊ะมันจะเป็นแนวใดเนาะว่าซั่นก็ฝันก็เลยฝันเห็นไก่ฝันเห็นพ่อจังซี่นะ
ครับ
พ่อผู้เป็นล่วงลับไปแล้วนั่น
ครับผม
ผู้เพิ่น ไอ้นั่นธรรมดาคันฝันเห็นเพิ่นฝันเห็นพ่อยามใดนี่มันสิเป็นเก่า
อืมเป็นเก้าบ่ครับ
ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นอายุเก้าสิบปีเพิ่นตาย
เก้าสิบปี
เออ
ครับ
มันสิมีเก่าเข้ามาเพราะว่างวดนี้ คือคือบ้านในใจนี่เลขนี่มันสิมี มีหนึ่งกับเก่า
ครับ
เข้ามานำกัน
ค่ะ
ที่พ่อเคยตีมาแม่นบ่ฝันลักษณะแบบนี้
อืม ครับเคยเคยตีมาฝันว่าไปลอยน้ำมันสิไปใส่
อืม
ไปไปไปใส่ด่างใส่หยังสินะ
อืมใส่หม้องใส่หยังบ้านเฮา
ใส่ว่องใส่ด่าง
ครับ
ไปลอยลอยน้ำน้ำมันโอ้ยหมุนมันจะตายไก่ตายบ่ตายที่มัน
ครับ
ครับ
น้ำมันคือหลายแถวมันซั่น ก็มาฝันก็ฝันมาเห็นพ่อเพิ่นมาหานะ
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นมาหาเพิ่นมาอันนั้นนำเพิ่นมาเว้ามาคุยนำนะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
ถ้าฝันฝันเห็นเพิ่นนี่ส่วนมากสิเป็นสิเป็นเก่า
ครับ
พ่อผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
เขา
น้ำนี่เป็นหนึ่ง
น้ำเป็นหนึ่ง
อืมกะตีคือกันอยู่เนาะครับเนาะ
อืมถือว่าน้ำก็เป็นหนึ่งตีเอามันง่ายๆเนี่ยว่าซั่นฝันเห็นเกี่ยวเพิ่นก็ก็รู้สึกว่าฝันจังซี่ล่ะเมื่อคืนนี่
ครับ อืม ครับ อ๋อฝันใหม่ๆฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
เออฝันเมื่อคืนนี่เพราะว่าแม่บ้านเราเพิ่นก็ไปนอนนำหลานพุ่นเพิ่นก็บ่มีแต่ข้อยอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม ครับ ครับ
เขาก็นอนเดียวเขาไหว้พระแล้วก็เขานอน
ค่ะ ไหว้พระแล้วก็นอนก็สิฝันดีอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออคือฝันดีอยู่
คิดว่าเจ้าของฝันดีเนาะค่ะเนาะ
อันตรงอำคามเป็นดอนหอบ่พอเนี่ย
ไผ
เป็นดอนพุตาบ่ครับ ตรงคามบ้านพอเนี่ย
ที่ของสถานีวิทยุ
อื
อ๋อครับ
ม
เจ็ด
ผม
สถานี
สิบไร่ที่นี่
ครับ
เจ็ดสิบไร่
มันเป็นสี่เหลี่ยมเออสี่เป็นสี่เหลี่ยมในห้องเนี่ยบางสีเป็นป่าสิแต่ว่าเข้าไปในแปลนหมดนี่
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะ
กว้าง
ครับ
มันจะมันมีป่าแต่เลาะเลาะนี่ซื่อๆนี่
อืม
ครับผม
ป่านี่ซื่อๆ
นึกว่าเป็นดอนพุตาวะเป็นตาศักดิ์สิทธิ์แท้ผมว่า
บ่ ป่ามีป่ามีหน่อยๆนี่ซื่อๆนี่
<laughs> ครับ
เลาะเลาะเลาะป่ามีอยู่เลาะหัวนี่
อืม ค่ะพ่อ
เจ้าเข้าไปในเรือนเบิด
อืมครับ
อืม
นั่นล่ะมันสิเป็น
พ่อตะพัดพ่อนอนอยู่นี่พ่อก็คือเป็นตะฝันดีเป็นตะมีโชคเนาะเป็นป่าเป็นหยังเป็นตะเงียบสงบดีไหมคะ
ครับครับครับกับฝันจังซี่ล่ะฝันว่าลอยๆน้ำนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ใส่อันไปใส่ด่างนี่ล่ะก็ฝันว่าเห็นพ่อมาเว้ามา
ครับ
ครับครับ
หานำมาจังซี่ก็ว่าเขาสิเป็นแนวนี้มันสิมีหนึ่งกับเก้าแล้วว่าซั่นน้ำนี่เป็นหนึ่งผู้เฒ่าส่วนมากบ่เพิ่นมาให้โชคก็มีแต่เก้าส่วนมาก
อืมผู้เฒ่าเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
น้ำก็เป็นหนึ่งสิบ่ค่ะ
ครับน้ำก็เป็นหนึ่ง
ก็ตีคือกันอยู่เนาะพ่อเนาะผู้ใดตีเนาะ
ครับครับ
ถ้าแม่นว่าผู้ใดที่ตีน้ำก็คือสิเป็นหนึ่งคืออั่นคุณพ่อนี่ล่ะ
ครับ
นะคะ
ฝันจังซั่นล่ะ
ครับผมคุณพ่อสมชายครับอันงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับคุณพ่อนั่งสมาธินี่เห็นเลขตัวไหนครับ
อืม ค่ะ
โอ้ที่บอกมาผ่านมาบ่
ปล่อยให้เอฟซี บ่งวดนี่ครับนี่วันที่สิบหกสิงหานี่
โอ้โอ้วันที่สิบหกบ่
ครับนั่งเห็นเลขตัวไหนครับ
นั่งสมาธินี่ฝันเห็นเด็กมันเห็นเลขแปด
เห็นเลขแปด
อ
เออื
ม
ครับ
ฝันเห็นเลขแปด
เลขแปดกับเลขหยังล่ะครับ
เอออันนั่งนั่งอันนั้นตั้งแต่นั่งสมาธิ
มาเข้าตาอยู่บ่พอตัวเลขมันลอยมาเข้าตา
เออมานั่งไปสิมันก็มันก็ลอยมานะ
อู้ลอยมาเลย
โอ
เออล้อยมาเป็นเลขแปดมาตัวเดียว
ครับ เลขแปด
อืม
แปดตัวเดียว
อืม
ห้วยแปดตัวเดียวบ่ได้เด้เนาะครับเจตังครับ
แปดตัวเดียว บ่ได้แล้วแปด
มันมันก็เป็นแปดมันก็แปดลอยมาจังซี่ล่ะ
มันมีครูบ่
ครับ
คัน
ล่ะพ่อ
มันแปดร้อยมานี่มันสิเป็นอีหยังมันก็เป็นเสียกันนำพยายามกดสติเจ้าของอยู่มันคือมันมีตัวเดียวลอยมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เห็นแต่แปดร้อยร้อยแบบก็ลอยมันลอยลอยไปจังซี่นะ
ลอยวนมาเลย
เออลอยวนมาเลย
ครับ
บ่ได้มีครูมีคิงมาเลยบ่
บ่มันมีครูมีหยัง นี่มันสิเอามาใส่กับเก่ากับนี่บ่
ถ้าแม่นมันมาตัวเดียวสีพ่อสิให้ใส่ตัวใดล่ะบัดนี้พ่อสิให้ครูตัวใดล่ะ
ใส่ก็สิมาใส่แปดศูนย์ไปสิแล้ว
แปดศูนย์
อ
เออ
ครับ
ืมถ้าแม่นว่า
มาตัวเดียวก็ใส่แปดศูนย์ไปเลย
โอ
ใส่แปดศูนย์เลย
้
เออ
ครับผมแต่เลขแปดมันวนกันอาจสิมาเป๋าแปดแปดก็ได้นะครับ
บ่แน่เด้คือเจ้าเคยท่วงก็คืออยู่
แม่นงวดนั้นนะครับเนาะถือแปดแปดครับงวดนั้น
เออเห็นบ่ งวดนั้นท่วงใส่มันยัง
หลายงวดดนนะครับดนเป็นปีแล้ว
เออ
อืมแสดงว่าเคยถึงเนาะ
มาตัวเดียวมาแบบว่า งงเลยนะ
เลยคุณพ่อเราเขาตลอดครับมีเขามีรุดก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ค่ะพ่อ
ว่าไม่รู้ธรรมดาอืม
อืมเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แนวทางไว้
ครับแนวทาง
หาผู้ใด
แนวทางไว้เลข
แนวทาง
โชคถือกัน
ลอยมา
หาโชคถือกันครับ
แสดงว่างวดนี้แปดอาจจะมาแน่นอนเนาะค่ะบ่แอมเนาะ
ครับ ครับครับเจตังครับเนี่ยครับ
อืม คันแม่นคันมันคันคันมันคันแม่นเฮาสินั่นอีหลีคันเฮาคิดดีก็หนึ่งเก้าแปดศูนย์เป็นจังซี่นะ
ค่ะ โอ
หนึ่ง้เก้า
มันความ
ส่วนมากผู้เฒ่าเก้ากับศูนย์มานำกัน
ความฝันกับเลขร้อยมาติพ่อ
เออมา อันนี้พันแปดนี่เห็นได้ร้อยมาเนี่ย
ค่ะ
เก้ากับศูนย์นี่ส่วนมากสิมานำกันเพราะว่าพ่อเพิ่นอายุเก้าสิบปีเพิ่นตาย
ครับ
พ่อผม
อืมค่ะพ่อก็จะเป็นแปดศูนย์นะพ่อเนาะ
เออแปดศูนย์
กับหนึ่งเก้า
กับหนึ่งเก้า
ค่ะ
เนี่ยประมาณนี้ล่ะ
ครับ
มีสามตัวอยู่บ่พ่อ
บ่บ่ส่วนมากบ่น้อยอีหลีจังสิมีสามตัว
จังสิได้สามตัว
เออน้อยอีหลีจังสิได้สามตัว
เลขร้อยมามันเคยเขาบ่พ่อเคยเขาดีบ่
มันก็มันก็เป็นบางบางบางเทื่อ
ครับ
บางเทื่อก็ถูกบางเทื่อก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ช่วงมัน
อืม ค่ะ
คันช่วงไหนก็ฝันดีๆเทื่อเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นมาจังซี่นะมันก็ออกมันก็ปีกเออมันก็ปีกลง
อืมเวลาเอาได้ตัวเลขผัดแอดมินผัดบ่มาหา
ครับ
เออบ่มาหาจังซี่เจ้าของ
ครับ
ยามถือกมันอยู่ไกลกันเนาะ
ก็ เออ เออมันก็คือดวงคนในเฮามันเลขมันมันมันสิให้เพิ่นสิให้โชคมานี่มันสิมีเป็นช่วงอยู่
ค่ะ อืม
ช่วงแม่นก็แม่น
ครับ
อันนี้มันก็ไปเป็นแนวทางก่อนนะ
มันก็บ่ได้ตลอดเนาะ
งวดนี้ซีเมนต์ได้แล้วนะครับคุณพ่อเนาะ
เออคือสิแม่นอยู่ดอกมันคือฝันเห็นผู้เฒ่ามาเนี่ย
อ่ะวันนี้ก็สิแม่นอยู่ดอกเจ๊ตังก็เดินทางมาไกลอยู่พี่น้อง
ส่วนมากเพิ่นมาให้โชคใหญ่ดอกพ่อ
ครับ
นะคะ
อืม
อ่ะสรุป
สำหรับเด็กหนุ่มเนี่ยความฝันของพ่อพ่อตีเป็นเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับตัวเดียวนะครับเนาะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่เพราะเห็นฝันเห็นน้ำนะ
ครับ อ่ะ เลขร้อยมากแล้วพ่อวันนี้
อืม
มันว่าเป็นเลขแปดนะว่า
แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียวนี่ก็สิไม่เอาหยังใส่ใส่ใส่ศูนย์นั่นตัว
โอ้ก็เลย
ครับ
เนาะ
คิดว่าจะเป็นแปดศูนย์
ครับ
อืม
ครับ
มาแปดศูนย์
เลขลอยมาตัวเดียวเอาแปด
อืม
เป็นแปดแล้วก็เอาศูนย์ใส่เป็นแปดศูนย์นะพอเนาะ
ครับ
ความฝันนี่หนึ่งเก้า
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
ใส่กล้องหลายตัวเนาะ
อืมกล้องให้ตัวพ่อตกใจ
บ่บ่
ส่องไงส่องไง
คือคือว่าอันแม่มันเฮ็ดกับเฮ็ดตัวเดียวเฮ็ดอยู่หั่นน่ะโอ้
<laughs>
ย
พ่อส่วนมากมาตรงๆคือให้กลับนำอยู่บ่ครับเนี่ยเรียกความฝัน
ส่วนมากนี่บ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 ่เคยกลับเลยส่วนมากบ่ค่อยออกกลับ
อืมครับครับ
คันตรงก็ตรงไปเลย
ครับ
ตรงกับตรงไปเลยเนาะครับเนาะ
เออ ส่วนมากบ่ค่อยเห็นกลับ
อ่ะเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมีทุนหลายนะฮะไปกลับไว้เพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวเนาะครับเนาะ
ครับครับก็กลับไปก็บ่เป็นหยัง ก็เพื่อว่าหา
ครับผม
เป็นตัวเลขของคุณพ่อสมชายนะคะท่านผู้ชม
ฉันไปหาพ่อใหญ่สวยไปนี่
ไปอยู่
บ่
ครับนี่นะเดี๋ยวไปหาพระเยซู
โอ้เพิ่นก็สิอยู่บ้านนั่นล่ะ
สำหรับ
ครับ
ตัวเลขของคุณพ่อนะครับ
ผมก็เที่ยวไปหาผมก็เที่ยวไปเล่นนำเพิ่นอ
แนวทาง
เป็น
ยู่
ครับ
แนวทางเท่านั้นเด้อครับจะเป็นเพียงแนวทางความฝันนะครับ
แล้วสร้างความหวังเอาไป เบิ่งหาดวงสิกัน
ครับ
ตัวเลขก็มีเขาไม่รุดเนาะค่ะ
ครับ
หาเออไม่ไม่รู้ธรรมดาจังเที่ยก็
พ่อเนาะ ค่ะ
ตอนมาตรงๆกับเป๊ะคือกัน
แต่ว่างวดนี้คือสิเป๊ะอยู่ดอกพ่อ
น่ะเออเฮ็ดดีเลย
อืมเออ
อ่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
แคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะใครเข้า
<laughs> เขียนหนังสืองามอีหลี
เออ
มาแคปหน้าจอไว้นะคะ
งาม
<laughs> ก็ได้งาม
อ่ะ
เออ
เอามาเอาเรื่อง
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวให้ก่อนพ่อให้พ่อพ่อคุณท่าน
เพราะว่าเอฟซีบุญธรรมยังบ่เห็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยว
ครับ
ให้
สรุปเลขก่อน
ให้คุณพ่อโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยครับอ่ะเป็นตัวเลขความฝันกับตัวเลขที่ลอยมาบ่พ่อพ่อนั่งสมาธิแม่นบ่ครับ
ครับครับตัวเดินรอบมัน ครับครับ
อ่ะคุณพ่อเพิ่นก็ตีความฝันมาให้เป็นตัวเลขเก้าหนึ่งนะครับ คุณพ่อว่าส่วนมากบ่ต้องกลับก็ได้นะครับ
เออมันก็กลับกัน
แอดมินกลับไว้ให้เพราะว่าสำหรับคนทุนเยอะนะครับ
ครับถ้าสำหรับผู้ที่มีทุนหลายหรือว่าคิดมัก
ครับ ครับ
กลับก็บ่ว่ากัน
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
บ่เป็นการเสียเที่ยวเนาะพ่อเนาะ
เออว่าการเสียเที่ยว
นะพ่อเนาะ
ครับ อันแปดศูนย์เลขลอยมานะครับแต่ว่าจริงๆพอว่าเห็นเลขแปดตัวเดียว
ครับเรียกร้อยมา เฮ็ดตัวแรกตัวเดียว
ครับ พอเลยจับศูนย์ใส่นะครับอ่ะไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่
ครับผม
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะพอเนาะ
ครับครับครับ
อ่ะ
ครับขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณสำหรับ
ครับ
พ่อสมชายขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
คุณพ่อนะครับ
ะ ขอบคุณทุกท่าน
อ่ะสำหรับครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภความฝันของคุณพ่อสมชายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันๆนะครับ สวัสดีครับ